สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC ช่องยูทูบไทสีเกด ชาแนล สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ EP นี้สิมาเว้ามาจาเรื่องราวของซุปตาร์ตัวน้อย ที่สร้างความภาคภูมิใจ สร้างแรงบันดาลใจ สร้างความสมหวัง สมใจ ให้กับหลายๆ คน มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ที่ได้ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ติดตามสาวน้อยมหัศจรรย์คนหนึ่ง ว่ากันว่าหนึ่งเดียวในโลก นั่นก็คือเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆ คน สร้างความสมหวังสมใจให้กับใครหลายๆ คน สร้างความน่าภาคภูมิใจให้กับใครอีกหลายๆ คน ในที่นี้สิมากล่าวเว้าถึงเรื่องราวอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่ไปฟังเรื่องนั้น มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปทำการแสดงที่อำเภอธวัชบุรี ตำบลอุ่มเม่า จังหวัดร้อยเอ็ด มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ไปให้กำลังใจกันได้ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง พร้อมทีมงานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นหยังคือเป็นที่น่าภาคภูมิใจ นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ดำเนินชีวิตพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส จั่งใดจึงว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดนกระแสดราม่าถล่ม ไม่รู้สักกี่รอบ วันหนึ่งไม่รู้จักกี่ครั้ง จนได้รับฉายาว่า หนึ่งวันพันเหตุการณ์กับสาวน้อยคนนี้ โดนโจมตีต่างๆนานา เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในระยะไม่ถึงปีนี่ สามารถที่จะจับจองบ้านราคาเกือบ 3 ล้านได้ ณ ปัจจุบัน มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีเศษๆ เราได้เห็นคฤหาสน์หลังใหญ่ ตั้งแต่กี้แต่ก่อน ก่อนที่มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องลุ่มลุ่นดอนดอน ต้องนอนอยู่ข้างคอกวัว ทำมาหากินก็ขาดขาดเขินเขิน ต้องดิ้นรนเจียดเงิน แม้แต่ข้าวก็ยังแทบไม่เหลือกินเป็นบางวัน ต้องกล้ำกลืนฝืนทน ในการทำงาน ในการต่อสู้ เพื่อดำรงชีพในแต่ละวัน กะว่าได้ แต่ ณ ปัจจุบันเฮาเห็นว่ามีคฤหาสน์หลังใหญ่ กำลังจะมีรั้วรอบขอบชิด รั้วกำแพง สร้างราคาก็ไม่น้อยใช่ไหมล่ะ เด็กน้อยอายุ 16 เข้ามาอยู่ในวงการปีเศษๆ จน ณ ปัจจุบันอายุ 11 17 ย่าง 18 ปีเศษสามารถหาเงินสร้างบ้านให้กับครอบครัว มีบ้าน มีรถ มีที่มีฐานได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ประเภทคนเฮา หมู่เฮาเจ้าข้อยหาเงินเป็น 10 20 ปี แต่ละคนก็ยังเฮ็ดบ่ได้ หาใช้ไปวันๆ ก็มี ยังไม่สามารถตั้งตัวตั้งตนได้ ในเมื่อมาเทียบกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งหาเงินแค่ปีเศษๆ เนี่ย มีบ้านมีรถมีที่มีทาง แล้วเงินมีใช้จ่ายในทุกๆ วัน มีเงินเข้าบัญชีในทุกๆ วัน หลากหลายคนที่ทำงานมีเงินเข้าบัญชีในรอบเดือน เดือนชนเดือน บางคนบางท่านเดือนชนเดือน ยังไม่พอกินยังไม่พอใช้ เปรียบง่ายๆ เป็นข้าราชการก็ยังหาเงินใช้บ่ได้คือจั่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ณ ปัจจุบัน บางผู้บางคนสิ้นเดือนมานี่ เบิดเงินใจก็มี โดนหักเงินเดือนไปแทบไม่เหลือก็มี แต่สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมันเป็นที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง หนึ่ง สร้างฐานะให้กับตนเอง สอง สร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง คนที่อยู่แวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นแวดล้อมที่อยู่ใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่อยู่ มีชื่อเสียงด้วย ว่ากันว่า เว้าง่ายๆ เป็นคนที่สร้างชื่อ สร้างเสียงให้กับคนเป็นจำนวนมาก จนได้รับรางวัลคนดีศรีสะเกษ ส่วนหลายรางวัลคนดีศรีสะเกษสิให้ศิลปินผู้มีอาวุโส ผู้มีความสามารถ ที่อยู่ในแวดวงการบันเทิงหลากหลายปี อย่างเช่นแม่นกน้อย ยิ่งยง ยวดบัวงาม อย่างนี้เป็นต้น แต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมาอยู่แค่ยังไม่ถึงปีได้รับรางวัลคนดีศรีสะเกษ ไม่ใช่ธรรมดา มันเป็นที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง แม่น้อย พ่อเอก มีลูกหลาน มีลูกที่สมบูรณ์แบบ มีลูกเรียกว่าอภิชาตบุตรโดยแท้ ลูกที่สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับพ่อแม่ สร้างความภาคภูมิใจให้กับพ่อกับแม่ ลูกอย่างนี้สมควรที่จะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างยิ่ง EP นี้มาเว้าถึงความภาคภูมิใจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่องยูทูบไทยสีเกตชาแนล อยู่ดีมีสุขสมบูรณ์พูนสุข สบายดีสู่ผู้สู่คนครับผม